เรื่องราวของฟันน้ำนมในวัยเด็ก เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ให้ความสนใจ โดยเฉพาะเรื่องของการถอนฟันน้ำนมด้วยตนเองที่สามารถทำได้ แต่ก็มีข้อเสนอแนะเล็กน้อยเพื่อความปลอดภัยของสุขภาพฟันของเด็กๆนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว ฟันน้ำนมเป็นฟันที่สามารถถอนได้ด้วยตัวเอง แต่ต้องดูว่าฟันซี่นั้นที่กำลังจะทำการถอนอยู่ในภาวะที่สามารถถอนได้เองหรือไม่ โดยปกติแล้วฟันน้ำนมแต่ละซี่จะมีอายุไม่เท่ากันนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการถอนฟันน้ำนมในเด็กอายุ 6 ขวบกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Brush My Teeth ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการถอนฟันน้ำนมกันนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของการถอนฟันน้ำนมนั้น สามารถแบ่งออกได้เป็น 3 ประเภทใหญ่ๆ ดังนี้นะครับ ข้อ 1 ก็คือ เพื่อเปิดทางให้ฟันแท้ขึ้นมาด้วยการถอนฟันน้ำนมที่ยังไม่หลุดนะครับ สำหรับข้อที่ 2 กรณีฟันน้ำนมที่ผุมากจนไม่สามารถรักษาได้ เราก็จำเป็นต้องทำการถอนฟันน้ำนมออกไปนะครับ ส่วนในกรณีสุดท้าย การถอนฟันน้ำนมที่เกินนั่นเองนะครับ สำหรับการเตรียมตัวก่อนที่จะมาถอนฟันน้ำนมควรปฏิบัติดังนี้นะครับ ข้อแรกก็คือ เตรียมร่างกายลูกให้พร้อมสำหรับการพบหมอฟันเด็กนะครับ ส่วนในข้อที่ 2 ก่อนการถอนฟันน้ำนม ไม่ควรให้เด็กรับประทานอาหารมามากจนเกินไปนะครับ ข้อ 3 ก็คือ ควรให้เด็กพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับ สำหรับข้อ 4 นะครับ คุณพ่อคุณแม่ควรหลีกเลี่ยงการใช้ถ้อยคำที่น่ากลัว เช่น หมอจะฉีดยาจะมีเลือดออก อันนี้ห้ามพูดเลยนะครับ ในข้อสุดท้าย การเตรียมใจของคุณพ่อคุณแม่สำหรับการพาลูกมาถอนฟัน หากคุณพ่อคุณแม่มีความวิตกกังวลมากๆ ในการพาลูกมาถอนฟัน อันนี้สบายใจได้เลยครับ เพราะคุณหมอทุกคนในส่วนตรงนี้ให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจได้เลยครับ เพราะว่าคุณหมอจะมีวิธีการดูแลอย่างดีที่สุดนะครับ สำหรับข้อควรปฏิบัติหลังถอนฟันน้ำนมมีดังนี้นะครับ ข้อ 1 ก็คือ ภายหลังจากการถอนฟันเด็กให้กัดผ้าก๊อซไว้ 30 นาทีนะครับ ส่วนข้อ 2 นะครับ ให้เด็กทานยาแก้ปวด หรือยาแก้อักเสบตามที่ทันตแพทย์สั่งนะครับ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องการรับประทานอาหารด้วยนะครับ หมายถึงอาหารรสจัด หรือว่าอาหารที่มีลักษณะเหนียวติดฟันนะครับ ในข้อสุดท้ายนะครับ ยาชาจะมีฤทธิ์อยู่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ระวังอย่าให้น้องๆหนูๆกัดบริเวณริมฝีปากนะครับ เพราะว่า อาจจะมีอาการเจ็บได้หลังจากที่ยาชาหมดฤทธิ์แล้วนะครับ ส่วนแผลที่เกิดจากการถอนฟันนะครับ อาจจะมีรูโหว่อยู่ประมาณ 1-2 สัปดาห์นะครับ หลังจากนั้นก็จะหายเป็นปกตินะครับ หากมีเศษอาหารลงไปติด ก็ให้ใช้ผ้าก๊อซหรือว่าสำลีชุบน้ำแล้วก็เช็ดออกนะครับ หรือว่าอาจจะบ้วนน้ำเบาๆเพื่อให้เศษอาหารหลุดออกมาก็ได้นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการถอนฟันน้ำนม ในฟันหน้าล่างของเด็กอายุ 6 ขวบนะครับ เนื่องจากว่าฟันแท้กำลังจะขึ้นมา แต่ว่าฟันน้ำนมก็ไม่ยอมหลุดไปสักทีนะครับ ในท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ฝากติดตามกดไลค์ Subscribe เพื่อรับข้อมูลข่าวสารดีๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
Are we dreaming, dreaming? Are we?